กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในหลายจังหวัดภาคใต้ก็ประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมความพร้อมรับมือและลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและคลื่นลมแรงอันเนื่องมาจากฝนที่ตกหนักนะคะ
ค่ะทางเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่นะคะก็ออกประกาศเตือนการเดินเรือคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงทะเลคลื่นสูงสองเมตรเรือเล็กนั้นควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ นายอนุสรณ์ตันโชติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและให้กำลังใจประชาชนที่อยู่บริเวณริมคลองบางกล้วยตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญนะคะซึ่งประสบ เหตุวาตภัยบ้านเรือนพังเสียหายถูกพายุหมุนและบ้านพังทลายไปในคลองสามหลังค่ะแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ได้กำชับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือตามบทบาทหน้าที่โดยเร็วที่สุดต่อไปนะคะซึ่งฝนตกหนักและลมกระโชกแรงได้ทำให้เกิดความเสียหายหลายจุดของจังหวัดระนอง ส่วนที่ตัวเมืองพังงาค่ะก็ต้องเร่งนำโครงเหล็กที่ถูกลมพัดเสียหายลงมาซ่อมแซมหลังจากเกิดฝนตกหนักและลมพัดแรงนะคะทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งตัดกิ่งและต้นไม้ที่โค่นล้มจากแรงลมพัดออกจากถนนเพชรเกษมในพื้นที่ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงาด้วย เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอคุระบุรีที่เกิดลมกระโชกแรงพัดกระเบื้องหลังคาบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสามสิบหลังคาเรือนทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าสำรวจความเสียหายเพื่อเร่งให้การช่วยเหลือค่ะ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ออกประกาศเตือนชาวเรือและผู้ประกอบการเดินเรือในพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กงดออกจากฝั่งอย่างเด็ดขาดในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคมนะคะเพราะว่าทะเลมีคลื่นลมแรงคลื่นสูงประมาณสองเมตร ส่วน <coughs> ที่จังหวัดสงขลาค่ะปลากระพงขาวในกระชังที่เกษตรกรเลี้ยงเอาไว้ในทะเลสาบสงขลาตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาช็อกน้ำตายจำนวนมากรวมน้ำหนักไม่น้อยกว่าสองร้อยตันมูลค่ากว่าสามสิบล้านบาทสาเหตุนั้นชาวบ้านประเมินว่าน่าจะมาจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทำให้มีน้ำจืดไหลระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลาอย่างรวดเร็วรวมทั้งอาจจะมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเลสาบทำให้ปลาปรับตัวไม่ทันลอยตายจำนวนมาก ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหลายจังหวัดภาคใต้ทั้งจังหวัดตรังสงขลากระบี่พังงาประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับมือค่ะและลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินถล่มรวมถึงคลื่นลมแรงอันเนื่องมาจากฝนตกหนักในช่วงนี้ ทางผู้ประกอบการขนส่งทางเรือก็ให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงและเตรียมอุปกรณ์ชูชีพให้เพียงพอและตรวจสอบความพร้อมของเรือก่อนออกเดินเรือนะคะและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้เตรียมพร้อมช่วยเหลือและอพยพประชาชนหากมีความจำเป็นค่ะ